สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ช่องลูกอีสานพาไปชมนะครับ วันนี้ผมจะมาซ่อมนะครับ ข้าวที่มันยังไม่เกิด นะก็เลยต้องหว่าน เพราะน้ำมันแช่นาน ทีนี้ พอน้ำลดลงหรือระบายน้ำออกเนี่ย เราต้องมาหว่านใหม่นะครับ เพื่อให้ ข้าวมันเกิดขึ้นมาใหม่นะ นี่ครับนี่ข้าวเตรียมไว้แล้วนะครับ นะเป็น ข้าว เจ้าหอมมะลิ ข้าวขาวหอมมะลินะครับ นี่ครับจุดที่ผมจะต้องหว่านนะฮะนี่ครับ จุดนี้นะฮะเพราะว่ามันไม่เกิด โอเคนะครับ เอฟ ซี ขออนุญาตตั้งไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะไปหว่านให้ดูนะครับ นี่นะครับผม เก็บรายละเอียดใหม่นะครับ เอฟ ซี ไม่เกิด จากน้ำแช่นาน ครับ เอฟ ซี จุดนี้ก็อีกเป็นจุดหนึ่งนะครับ เป็นแปลงติดกันแต่ว่าตรงนี้จะลุ่มมากนะ น้ำก็จะขังอยู่นาน เวลาน้ำจาก ด้านบนลงมาเนาะ จากแปลงของพวกน้องๆไหลลงมาของผมก็จะรับน้ำเต็มๆนะครับ ทีนี้ระบายน้ำลงสระ หรือบ่อปลาเนี่ย ระบายไปแล้วครับ ผมใช้รถไถนี่เป็นร่องยาวไปแต่ว่า น้ำ จุดประเด็นคือท่อที่ผมวางอยู่ที่ริมคลองอ่ะ ผมวางสูงไป นะฮะตอนแรกคำนวณไว้ว่าพอดีแต่ทีนี้ ลืมคำนวณไป ว่าดินหลังจากอุ้มน้ำเนี่ยมันมันจะเป็นโคลนเนาะ มันจะเป็นโคลนมันผมคำนวณผิดจริงเราต้องคำนวณเผื่อแล้วก็เอาท่อให้ต่ำลงกว่า ลงกว่าระดับน้ำไปประมาณสักห้าสิบเซน นะครับแต่นี่ผมคำนวณผิดผมเอาท่อ เสมอกับดิน พอดินมันอุ้มน้ำนี่มันก็จะอยู่เสมอกับท่อนี้มันมันไม่ระบายนะระบายออกช้ามากน้ำมันไม่ไหลพูดง่ายๆว่า ระดับท่อกับระดับน้ำดินนี่มันเสมอกันเนี่ย การระบายของน้ำจะอืดระบายอยู่แต่อืดช้าไหลช้ามากจริงๆต้องคำนวณ ผมคำนวณผิดพลาดไป จริงๆต้องคำนวณให้ต่ำกว่าสัก สักห้าสิบเซน หลังจากดินอุ้มน้ำมันก็เลยเป็นลักษณะน้ำขังอยู่นะฮะแต่ว่าน้ำก็ระบายอยู่แต่ช้ามากผมไปดูแล้วมันไหลเอื่อยนะฮะมันไม่มัน เหมือนกับว่าท่อฝั่งโน้นมันสูง มันสูงเสมอน้ำจริงๆมันต้องต่ำกว่าระดับ น้ำแล้วก็ระดับดิน การระบายของน้ำถึงจะเร็วขึ้นเนาะก็เลยอ่ะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะก็รอให้ถ้าแดดมาเนี่ย ของภาคอีสานนี่จะดีอย่างหนึ่งถ้าถ้าแดดมาติดติดกันสักสองสามวันเนี่ย รับรองเกลี้ยงนะน้ำนี่หายไปเร็วมากนะครับ เอฟ ซี มันจะไม่เหมือนภาคกลางนะภาคอีสานนี่ถ้าฝนหยุดไปสักประมาณอาทิตย์หนึ่ง หรือสองอาทิตย์นี่ได้การเลยนะฮะรับรอง อ่ารับรองเลยนะครับว่า แห้ง แห้งแงแก่นะครับเรียกว่าแห้งแงแก่ แตกลายงาเลยแล้วกันนะครับ อ่ามันจะเป็นลักษณะประมาณนั้น อ่า อ่ะผมก็รอว่าถ้าถ้าฝนหยุดไปประมาณสักอาทิตย์หรือสองอาทิตย์นี่ รับรองแห้งแห้งเรียบร้อยนะครับ อ่ะก็ก็รอลุ้นเนาะ ถ้า หลังจากเก็บเกี่ยวปีนี้ผมคิดว่าผมจะปรับใหม่ อาจจะทำเป็นร่องลึกลงไปประมาณสักเมตรห้าสิบ นะฮะให้น้ำส่งทอดยาวถึงบ่อปลาแล้วก็ ลงคลองเลยรวดเดียว นะน้ำพอน้ำมามันก็จะลงลงร่องลงร่องหมด เหมือนเหมือนทางภาคกลางเขาทำ ผมไปเห็นมาก็จะทำร่องระบายน้ำดีมาก ทำลึกประมาณบางที่ก็เมตรห้าสิบเมตรหนึ่งหรือบางที่สองเมตรก็มีที่เขาทำเนาะแล้วก็ เขาเหมือนกับว่ามีปลาเลยนะ ผมเห็นทางสุโขทัยนี่ปลาเขาโอ้ปลาในร่องน้ำที่เขาทำนี่ ปลาช่อนมีแต่ตัวใหญ่นะครับ ผมคิดไว้ประมาณแบบนั้นนะว่าจะลองทำดู แต่บรรยากาศทางภาคอีสานเรามันมัน ถ้าแล้งมามันรับรองว่าน้ำก็หายเร็วหายเร็วมากไม่เกินสองอาทิตย์นะฮะ ยิ่งแดดยิ่งร้อนเนี่ยโอ้โห ไม่ต้องพูดถึงนะครับน้ำยิ่งหายไปภายใน เหมือนเนรมิตเอาเลยอ่ะไม่ต้องพูดถึงในจากสภาพที่ผมเดินอย่างเงี้ยเนี่ย เดินเป็นโคลนเป็นโคลนแบบนี้ ถ้าฝนหยุดไปนะครับสักประมาณสองอาทิตย์นี่แดดมานี่รับรอง อันนี้จะกลายเป็นดินแข็งทันที นะเพราะมันเป็นดินทราย มันไม่ใช่ดินเหนียวทั้งหมดเป็นดินทรายผสม ผสมดินเหนียวนิดๆนะฮะจะว่าดินเหนียวทั้งหมดมันก็ไม่ใช่เพราะว่า พื้นที่ของผมมันจะเป็นดินทรายทั้งหมดนะครับ ให้ดูบรรยากาศนะครับ อ่านี่ต้องมาหว่านซ้ำนะ เพราะว่ามันไม่เกิดนะมันจะเกิดได้ยังไงก็น้ำเสน้ำแช่เนาะ น้ำแช่มาประมาณสองอาทิตย์จะได้แล้วตั้งแต่ฝนตกมาเนี่ย ส่วนที่น้ำไม่แช่มันก็ขึ้นแล้วนะครับขึ้นเป็น มองไปเป็นเขียวๆอันนั้นถ้าเห็นถ้าเห็นขึ้นเป็นเขียวคือแสดงว่าโอเครอดนะครับ เดี๋ยวผมต้องหว่านใหม่นะครับนี่หว่าน หว่านเขาเรียกว่าหว่านสุ่มนะ ถ้าฝนไม่มานี่ก็คือ เกิดแน่นอนนะครับ ถ้าฝน มานี่ก็โอ้ทำใจเลยนะครับ โอเคนะครับ เอฟ ซี สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบด้วยบรรยากาศประมาณนี้เนาะ ให้ เอฟ ซี ได้ดูการทำนาหว่านนะครับ สิ่งที่จะตามมาคือหญ้าหญ้าก็ต้องเกิดถ้าน้ำไม่แช่นี้ก็หญ้าเกิดดีมากโดยเฉพาะหญ้าหวายนา ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องพูดถึงเลยขึ้นแข่งกับข้าวเลย นะครับหญ้าหวายนานี่เกิดดีมากนะฮะ ปุ๋ยฝุ่นที่เราใส่ลงไปเนี่ย หญ้าหวายนาไปกินหมด เพราะว่าเขาเขาขยายพันธุ์เร็วมากมันเป็น ข้อๆเนาะพูดถึงหญ้าหวายนานี่มันเหมือนลำ มันเหมือนอ้อย ข้อเขาแต่ละข้อแต่ละป้องนี่เขาแตกเกิดขึ้นมาแบบรวดเร็วมาก นะเร็ว หญ้าที่เป็นป้องเป็นป้องเหมือนท่อนอ้อยเหมือนลำเหมือนต้นอ้อยนี่เกิดดี นะโดยเฉพาะหวายนาเนี่ย ถ้าได้ลงที่ไหนนี่เรียบร้อยนะครับขึ้นไม่ต้องพูดถึง นะ ขึ้นเร็วนะครับปราบก็ยากยกเว้นต้องมีควาย นะถ้าเลี้ยงควายหลายๆตัวนี้เรียบร้อยหญ้าหวายนานี่เสร็จ ไม่เกิด และอีกสูตรหนึ่งก็คือปลูกต้นไม้เยอะๆ ปลูกต้นไม้ไว้เยอะๆเนี่ยต้นโอ้เนาะ ปลูกต้นไม้ต้องใช้เวลาอยู่หลายปีกว่าจะโต นะครับต้นไม้ถ้าต้นสูงๆเป็นร่มนี่หญ้าหวายนาก็ไม่เกิดเหมือนกัน เอานะครับสำหรับคลิปนี้ เอฟ ซี ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามา รับชมและให้กำลังใจ ขอให้ทุกท่านมีความสุขครับ